ก็ เออ ก็ สวัสดีค่ะกับพ่อพบกับช่อง my dewey นะคะ ก็ สำหรับวันนี้นะคะ ใครแบบที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง my dewey ด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนนะคะมาดูสัตว์เลี้ยงของเรากันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเทออกมาใส่ถาดเนี่ย ไปกันเลยนะ อันนี้นะคะก็จะเป็นกล่องเนาะนี่เราจับได้ตามบ้านเลย นี่ทุกคนดู นี่ค่ะ ยืนอยู่ตรงกิ่งไม้นะคะ เดี๋ยวจะลองให้ดูนะคะ นี่นะคะคือน้อง นี่เขาตายอยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยว กล้องไหนกล้อง อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะคะ เพราะว่าแบบแสงมันพ้ามัวเนาะ นี่ค่ะ ตัวสีน้ำตาลน้ำน้ำตาลนะคะ นี่ คือแบบก็คือแบบเราก็เลี้ยงเขานะคะ นี่ นี่นะคะ น้องน่ารักมากค่ะ นี่นี่เดินเล่นแล้วค่ะทุกคนดู คือแบบ น้องน่ารักจริงๆนะคะ ก็สามเออก็สำหรับวันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ แต่ ว่าถ้าเราแบบ ถ่ายแบบไม่เห็นก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าแบบเราใช้พอดีว่าใช้โทรศัพท์ถ่ายนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ